สวัสดีครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผม พี่ล้านพาเฮ็ดนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคน มาทดสอบ เขาเรียกอะไรล่ะโทรศัพท์ ติดกับหมวกกันน๊อคนะครับโดยผมได้ DIY ได้ทำเองนะครับผมโดยที่ไม่ต้องไปซื้อให้มันเสียตังค์นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็ไปกันเลย ก็ได้ ขับมาจากที่ทำงานนะครับผม ก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับผม นี่ก็จะเป็น ฝายชะลอน้ำบ้านหนองยางนะครับ สวยงามแล้วนะครับผมโอ้พี่น้องเอ้ย ฝายน้ำไหลแรงมากเลยเขากำลังหาปลากันก็มาตกปลากัน ครับผมอันนี้ก็จะเป็นทางลัดทุ่งนาไปนะครับผม เพื่อที่จะไปโผล่ถนนใหญ่อีกทางหนึ่งนะครับ แต่มันรู้สึกว่าหนักๆนะครับท่านผู้ชม ผมก็เลยอยากมาลองเทส มาลองทดสอบให้ท่านผู้ชมได้ ดูกันนะครับว่า สิ่งที่ผมมันทำขึ้นมาเองเนี่ยมันสามารถมันใช้ได้หรือเปล่า นะครับ ครับค่อยๆขับค่อยๆระวังนะครับผม ทางมันช่างเละเทะเลย ค่อยมีใครสัญจรมาครับเพราะ เขาทำถนนแล้วนะครับแต่ผม อยากจะมาลอง ดูว่าถ้ามาขี่ในทาง ลูกรังทางแฉะๆขรุขระแบบนี้ ภาพมันจะนิ่งหรือเปล่าภาพมันจะออกมาดีไหม อยากให้ท่านผู้ชมได้รับชมที่รถสวนมานะครับผม ครับนี่ก็เป็นทุ่งนานะครับเป็นทางลัดไปอีกทางหนึ่งนะครับผม ครับ เลยได้โอกาสพาทุกคนมาชมบรรยากาศตอนเย็นแบบนี้ด้วยนะครับ ครับดูครับต้นไม้ไม่ใช่ต้นไม้สิ ทุ่งนาข้าวเขียวขจีมากเลยนะครับผมและตอนนี้ก็ ฝนก็เหมือนกำลังทำท่าจะตกแล้วครับ จะเปียกหรือเปล่าเนี่ยต้องรีบไปถึงบ้านก่อนนะครับ ถ้าไปไม่ถึงบ้านก็ไม่ได้ถ่ายแล้ว <laughs> เพราะว่าโทรศัพท์ก็ต้องเก็บไว้ แต่ข้อดีอย่างที่ว่าเราทำใช้เองนะครับคือเราไม่ต้องไปซื้อ กล้อง action cam หรือกล้องโกโปรให้มันเสียเงินนะครับเราก็ใช้กล้องโทรศัพท์ของเรานี่แหละ ให้มันเป็นประโยชน์เลยครับ เราจะทำช่อง YouTube โดยที่ว่าเราไม่ต้องไป ลงทุนอะไรกันมากมายนะครับ เราก็ใช้โทรศัพท์มือถือของเรา ง่ายๆสะดวก พกพาไปไหนก็ได้ แต่ถามว่าถ้ามีอุปกรณ์พวกแบบนั้นมันก็ดีไปอย่างอีกแบบนึงนะครับผม มันก็ ภาพก็จะออกมาอีกแบบนึงอันนี้ก็เรางบน้อยเนาะ เรางบน้อย เราก็ทำไปตามน้อยนี่แหละครับผม ให้เราเปิดช่องสร้างรายได้ให้มันมีเงินก่อน เราค่อยพัฒนา ซื้ออุปกรณ์เพิ่มนะครับ ทำไปแบบนี้ก่อนครับผม ไม่เกี่ยวหรอกครับว่า เราจะมีอุปกรณ์ที่ทันสมัยหรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราตั้งใจทำมันหรือเปล่าเท่านั้นเอง ทำมาทุกวันทำมันบ่อยๆนะครับ ทำให้เรา ภูมิใจในสิ่งที่เราทำนะครับผม โอ้โห ความสนุกก็สนุกสนานมากเลย มอไซค์มาครับเราต้องชะลอสักก่อน มาขึ้น ท้องฟ้าสิ ท้องฟ้าสวยครับ จะตกเราหรือเปล่า ถ้าได้ยินเสียงต้องขออภัยด้วยนะครับ อาทิตย์ หมวกกันน็อกก็จะหลุดแล้วรวมๆหน่อย ถ้าท่านผู้ชมถ้าจะไปทำใช้นะครับ ก็ต้องทำสายรัด ไอ้ตรงหมวกกันน็อกให้มันแน่นๆกว่านี้นะครับเพราะว่าถ้ามัน มันจะรุดหัวแบบนี้นะครับเนี่ย มันค่อยจะรุดออก เดี๋ยวผมจะพับสายสักหน่อยนึง ให้มันติดกับทางเลยนะครับ จะได้ไม่ถลายลงเพราะว่า โทรศัพท์มันเครื่องหนักหน่อยนะครับ ถ้าให้ดีเอาโทรศัพท์เครื่องเล็กๆเนาะโอ้โหจะสวยมากเลยนะ มันจะเบามากเลยอะ แต่นี่เราไม่มีเนาะเราก็มีเครื่องเดียวนี่แหละ ใช้โทรใช้ถ่ายใช้ทุกอย่างสารพัด เครื่องเดียว สารพัดประโยชน์ ถ้ามี โอ้โหรถมาอย่างไว เราก็ โย ขี่มอเตอร์ไซค์ ซ้ายมองขวาไม่มีรถก็ค่อยไป เดี๋ยวนะครับ หมวกกันน็อกนะครับตรงเลย มันลื่น ไปปรับเปลี่ยนใหม่ครับนี่คือการทดสอบนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมว่า ที่ผมได้ประดิษฐ์มาได้ DIY มาเนี่ยมันสามารถใช้งานได้จริงนะครับ ก็เป็นแนวทางให้คนที่ เที่ยว ใช้จริงให้ โดยที่ว่าประหยัดงบประมาณนะครับโดยที่ไม่ต้อง ซื้ออุปกรณ์อะไรที่มันแพงๆแล้วมันมากมายนะครับ แบบอย่างทำยูทูบเหมือนอย่างผมเนี่ยครับเนี่ยใช้แบบงบประมาณน้อยๆหาอะไรมันเยอะมากมายนะครับ อุปกรณ์ที่เรามีอยู่เนี่ยครับ มาประยุกต์ใช้ ให้มันเกิดประโยชน์ ประหยัดเงินในกระเป๋าเราด้วย แต่นี่แหละครับถ้าเป็นกล้องโทรศัพท์นะผมว่าภาพมันจะสวยมากเลยนะครับ เราสามารถถ่ายรูปแล้วตัดต่อลงยูทูบได้ทันทีเลย เราไม่ต้องไปซื้อกล้องโกโปรกล้องโดรนเราไม่ต้องมา เอาเมมมาถ่ายโอนกล้องโอนอะไร มันยุ่งยากมากเลยครับ เสียเวลา สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเหมือนกับผมเนี่ย ทำงานด้วยทำ ก็คิดว่าน่าจะไม่ แต่ว่าคิดไม่ออก ไป กล้องมีเวลาบ้างก็มัน จะไปได้นี่ก็ ถ้าไปในประเทศไกลๆก็ ถ้าไปนอกมันจะลำบากไม่ได้ ไป อย่างไกลๆก็แค่100 กว่าโลหรือ200 โลก็งานไปทำแค่นะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีคลิปเที่ยวคลิปอะไรลงให้ท่านผู้ชมรับชมนะครับ ถ้ามันได้รายได้ ก็ ทุกวันครับถ้ามันดีก็จะขยับขยายเอา ดูหาช่องทางไปครับ หาเงินจาก YouTube แล้วนะครับก็ สม่ำเสมอนะครับ ต้องดีกันไป ถ้าเสียงลมมันดังก็ขออภัยด้วยครับท่านผู้ชมบางทีก็ไม่ได้ยินเสียงผมไม่เสียงผมไม่รู้นี่แหละผมก็ไม่รู้เหมือนกัน กล้องผมไม่ได้มีไมค์มีอะไรเลย มันเป็นเสียงกล้องล้วนๆเลยนะเนี่ย คือบันทึกจากแต่ในกล้องอย่างเดียวเลยเนี่ย มาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอไว้เพียงเท่านี้นะครับ มี ทาง ก็ติดหมวกกันน๊อค นี่นะครับ เจอกันตามถนน อะไร มันคือชนิดอะไร ต้องขอ วันนี้ก็ลาไปแล้ว ลงแรงมากไม่ได้ลงแล้ว